สวัสดีครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน ตอนที่ผมอายุ สิบเจ็ด สิบแปด จากการไปนั่งดื่มที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง และได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด แบบชนิดที่ว่า ชีวิตอยู่บนความเป็นความตายเท่ากัน และสิ่งที่ผมได้พบเจอในตอนนั้น มันก็ทำให้ผมเชื่อ ว่าเรื่องของวิญญาณ เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ย้อนกลับไปในตอนนั้น สมัยตอนที่ผมอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ผมก็อาศัยอยู่กับตายายที่ต่างจังหวัด และด้วยสภาพสังคมในตอนนั้น ผมไม่มีพ่อกับแม่ ก็เลยใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กเกเร ไม่นึกถึงอนาคตของตัวเอง ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ แล้วก็ชอบตั้งวงดื่มเหล้า ดูดยากับเพื่อนทั่วๆไป จนเวลาผ่านไป มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมกับกลุ่มเพื่อน ที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าถึงหก คน ได้พูดคุยกันว่า อยากจะหาที่นัดสังสรรค์ หาที่นั่งกินเหล้ากันสักที่หนึ่ง วันนั้นก็เลยตกลงกันว่า จะไปนั่งกินกันที่บ้านของไอปอ ซึ่งผมก็ต้องขอเล่าก่อนนะครับ ว่าบ้านของไอปอนั้น มันอยู่ห่างจากบ้านของคนอื่นไปหลายกิโล แล้วครอบครัวของมันก็ค่อนข้างเหลวแหลก ที่บ้านไม่มีคนอยู่ แม่หนีไปแต่งงานใหม่ พ่อก็ไปอยู่กับผู้หญิงอีกคน ส่วนพี่ชายของไอปอ หลังจากที่ไปเกณฑ์ทหาร จนเมื่อกลับมา สติสตางค์ก็ไม่เหมือนเดิม แล้วก็หายออกจากบ้านไป ตอนนั้นไอปอเลยต้องอยู่คนเดียว แทบไม่มีเงินที่จะเรียนหนังสือ ต้องหาเลี้ยงตัวเองด้วยการทำพาร์ทไทม์ ทำงานอยู่ที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ โดยที่นานๆครั้ง แม่ของมันถึงจะส่งเงินมา แต่ก็ไม่พอครับ รวมถึงตัวของไอปอเอง ก็ไม่ค่อยที่จะชอบเรียนด้วยเช่นกัน ย้อนกลับมาเที่ยวเรื่องในตอนนั้น ซึ่งในวันที่เกิดเหตุ ตามที่ผมเล่าไปตอนต้น ว่าพวกเราทั้งหมด ห้าถึงหก คน นัดไปดื่มกันที่บ้านของไอปอ เพราะบ้านของไอปอมีมันอยู่แค่คนเดียว รวมถึงรอบๆบ้านของมัน ก็มีแต่ป่ากล้วย ทำให้เสียงดังได้สบาย พวกเราก็เลยซื้อเครื่องดื่ม แล้วก็กับแกล้มเข้าไปนั่งกินกัน วันนั้นผมจำได้เลยครับ ว่าพวกเรานั่งกันอยู่ ห้าถึงหก คน โดยที่เอาโต๊ะมาตั้งหน้าบ้าน ซึ่งบ้านของไอปอ มันก็เป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่มีอยู่แค่ชั้นเดียว ผนังก็เป็นพวกแผ่นยิปซัม พวกไม้อัด รวมถึงยังเอาป้ายหาเสียง หรือว่าแผ่นป้ายโฆษณาเก่าๆ มาทำเป็นผนังบ้านของมัน หลังจากที่จัดเตรียมทุกอย่างเสร็จ พวกเราก็นั่งกินกัน ร้องเพลงสนุกสนานกันไป จนกระทั่งถึงในช่วงหนึ่ง ช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม ที่พวกเรากำลังนั่งกินกันอยู่ กับแกล้มมันก็ใกล้จะหมด เพื่อนคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นมาว่า เมื่อวานมันไปดักหนูนามา จะกินกันไหม เดี๋ยวมันจะขี่รถกลับไปเอามาให้กิน ตอนนั้นทุกคนก็ตกลง แล้วก็พูดคุยกันว่า เอาดิ ยังไงคืนนี้ก็คงนั่งกินกันอีกนาน เพื่อนคนนั้นก็เลยขี่รถกลับออกไป จนเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อนคนนั้นก็ขี่รถกลับเข้ามา โอ้โห ชิบหาย ยังเป็นๆอยู่เลย แล้วเราจะทำยังไงกินกันวะเนี่ย เคยแต่กิน แต่ไม่เคยทำเลย เฮ้อ งั้นพวกเอ็งนั่งเฉยๆเลย ข้าทำได้อยู่ เคยเห็นแม่ทำเมื่อตอนเด็กๆ เดี๋ยวข้าผัดง่ายๆให้กิน เก็บเครื่องครัวเอาข้างบ้านนี่แหละ แต่หนูพวกนี้ เดี๋ยวข้าต้องเอาไปเผาก่อน หลังจากที่เพื่อนคนหนึ่งถามออกไป ไอ้ปอเจ้าของบ้านก็บอกครับ ว่ามันทำเป็น ก่อนที่จะเดินหิ้วหนู สามถึงสี่ ตัว เข้าไปในบ้านของมัน ในคืนวันนั้น พวกเราที่เหลือก็นั่งกินกันต่อ ซึ่งผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า ไอ้ปอน่าจะเตรียมครก เตรียมเขียง แล้วก็จุดเตา เตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆของมันไป แต่จนเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งครับ พวกเราก็รู้สึกว่า กลิ่นที่พวกเราได้กลิ่นตอนนั้น มันก็เหมือนกับกลิ่นไหม้ คล้ายๆกับว่ามันจุดเตาด้วยไฟที่แรงเกินไป เฮ้ย ไอ้ปอ ไอ้เวร อย่าให้ไหม้นะเว้ย เดี๋ยวไม่มีอะไรกินกัน ตอนนั้นเพื่อนคนหนึ่ง ก็พูดกึ่งเล่นกึ่งติดตลก ตะโกนเข้าไปในบ้านของไอ้ปอ ว่าอย่าให้หนูไหม้ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรกินกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเองครับ คุณผู้ฟังครับ อยู่ๆ มันก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้น เมื่อในเวลาไม่ถึงเสี้ยววินาที มันก็มีเสียงไฟดังพรึบ ก่อนที่จะมีไอร้อนพุ่งออกมาจากบ้าน แล้วก็ตามมาด้วยควันอีกมากมาย และเมื่อพวกเราหันเข้าไปมอง พวกเราก็พบว่า ภายในบ้านของไอปอ บริเวณด้านในครัวของมัน ก็มีทั้งควัน แล้วก็มีเปลวไฟ ที่กำลังลุกขึ้นมา ใช่แล้วครับ ไม่รู้ว่าไอปอทำยังไง ไม่รู้ว่าทำอีท่าไหน แต่ได้เกิดไฟลุกอยู่ในบ้านของมัน จนถึงแม้เปลวไฟจะไม่มาก แต่ก็มีควันอยู่มากมาย ก่อนที่จะได้ยินเสียงร้องโหยหวน เหมือนกับเสียงร้องของไอปอ พวกเราก็เลยจะวิ่งเข้าไปข้างในกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น มันก็มีแต่ควันเต็มไปหมดเลยครับ พวกเราไม่สามารถเข้าไปได้ เพื่อนคนหนึ่งก็เลยพยายามเอาน้ำราดตัว เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังชุลมุน แล้วก็พยายามจะช่วยเพื่อนออกมา พวกเราก็เห็นว่า เหมือนกับมีเงาของไอ้ปอ กำลังทุรนทุราย พยายามจะเอาตัวรอด แล้วก็เดินหลงทางอยู่ในบ้าน พวกเราก็เลยทำสิ่งที่ทำได้ในตอนนั้น ก็คือพยายามตะโกนเรียกมัน เพื่อจะบอกให้มันออกมา หลังจากที่พวกเราตะโกนในตอนนั้น ไอ้ปอก็เหมือนกับจะได้สติ มันก็เลยรีบหันมา แล้วก็วิ่งออกมาในทันที แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่พวกเราเห็นในตอนนั้น มันก็ทำให้พวกเราทุกคนแทบช็อก แล้วก็ขนลุกสุดจะบรรยาย จนต้องผงะถอยหลังกันหมด เมื่อพวกเราทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่า ไอ้ปอมันไม่มีหัว ซึ่งมันน่ากลัวถึงขนาดที่ว่า ในขณะที่มันยืนอยู่ พวกเราสามารถมองทะลุไปถึงด้านหลัง จนเห็นเข้าไปในบ้านของมัน ตอนนั้นพวกเราตกใจกันมาก แต่ก็พยายามตั้งสติ ซึ่งสิ่งที่ผมจำได้ ผมเห็นไอ้ปอเอามือจับหน้าของตัวเอง เหมือนกับเช็ดจมูกเช็ดตาของมัน แต่พวกเราก็มองไม่เห็น จนเพื่อนคนหนึ่งก็เลยถอดเสื้อ แล้วก็เอาไปคลุมหัวของไอ้ปอ แล้วก็บอกให้พวกเราทุกคน ช่วยกันตะโกนเรียกให้มันกลับมา สิ่งที่ทุกคนทำในตอนนั้น ก็เลยพยายามเรียกชื่อของไอ้ปอ ซึ่งก็ช่วยกันเรียกอยู่ประมาณสิบนาที จนเหมือนกับไอ้ปอมันได้สติ พวกเราก็เลยเปิดผ้าออกมา แล้วพวกเราก็เห็นว่า ศีรษะของไอ้ปอ มันก็ค่อยๆกลับมาเหมือนเดิม หลังจากที่เห็นแบบนั้น พวกเราทุกคนก็โล่งใจเป็นอย่างมาก แต่ทว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด พวกเราก็ช็อกจนทำอะไรไม่ถูก แต่ทว่าก็ยังโชคดี ที่ไฟไม่ไหม้ไปหมดทั้งหลัง โดยที่ไหม้ไปแค่ช่วงในครัว เพราะเมื่อในช่วงกลางวัน เพิ่งจะมีฝนตกหนัก ไม้บางส่วน ก็เลยน่าจะยังเปียกน้ำอยู่ ในตอนนั้น พวกเราก็เลยพยายามตั้งสติ แล้วก็คิดว่ายังโชคดี ที่เพื่อนไม่เป็นอะไรไป แต่ก็น่าจะสำลักควัน จนร่างกายโทรมไปหมด แล้วก็ไม่พูดไม่จากับใครเลย วันนั้นพวกเราก็เลยพาเพื่อนออกมา แล้วก็มานั่งคิดกันว่า จะเอายังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นดี จนเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อต้า ซึ่งที่บ้านค่อนข้างมีฐานะ มันก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะพาไอปอไปอยู่ด้วยก่อน ส่วนบ้านของไอปอค่อยมาช่วยกันซ่อม หรือว่าจะเอายังไง ก็ค่อยมาว่ากันอีกที หลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม วัน ซึ่งโดยความที่เป็นเหตุสะเทือนใจ พวกเราก็เลยห่างกัน แล้วก็ไม่ได้เจอกัน จนในวันที่สาม หลังจากที่ตั้งสติได้ ผมก็เลยขี่รถไปที่บ้านของไอ้ต้า เพื่อนคนที่พาไอ้ปอไปอยู่ด้วย จนเมื่อไปถึง ผมก็เลยเข้าไปคุยกับมัน แต่ไอ้ต้าก็บอกว่า ไอ้ปอน่าจะช็อก เพราะถามอะไรไปก็ไม่ตอบ เอาแต่นั่งเก็บตัวอยู่ในห้อง ชวนไปโรงพยาบาลก็ไม่ไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน ก็เลยได้แต่หาข้าว แล้วก็หาน้ำให้มันกิน วันนั้นผมก็เลยไปเคาะห้อง เพื่อที่จะได้คุยกับไอ้ปอ แต่ไอ้ปอมันก็ไม่ตอบ ผมก็เลยเปิดห้องเข้าไป แล้วก็พบว่า ผมเห็นมันนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมห้อง เอาผ้าห่มเก่าๆของไอ้ต้า มานั่งห่มเอาไว้ ผมก็เลยไปนั่งลงข้างๆ แล้วก็พูดคุยกับมัน ไฟ ไฟคลอก ไฟคลอกไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แต่หลังจากที่ผมพูดคุยกับมัน สิ่งที่มันพูดกับผมครับ มันก็พูดแต่คำว่าไฟคลอก ไม่รับฟังอะไรทั้งนั้น แล้วก็ร้องไห้ออกมา จนไอ้ต้าต้องเข้ามาบอกว่า ไม่เป็นอะไรหรอก มึงอยู่ที่นี่ไปก่อน จะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ ส่วนบ้านของมึง เดี๋ยวค่อยเอาเพื่อนไปช่วยกันซ่อม หรือว่าถ้าหากแม่ของมึงส่งเงินมา จะทำยังไงก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ทว่าหลังจากวันนั้น พวกเราก็กลับติดต่อแม่ของไอ้ปอไม่ได้ ไอ้ปอก็เลยต้องอยู่ที่บ้านของไอ้ต้า จนเวลาก็ผ่านไปอีกหลายวัน มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่แม่ของไอ้ต้า ได้ขับรถเก๋งมาจอดที่หน้าบ้าน แล้วก็ถามกับผมว่า พวกเราทุกคนไปทำอะไรมา ทำไมไอ้ต้าถึงกลายเป็นแบบนั้น ทำไมมันถึงชอบพูดคนเดียว แล้วก็ชอบเอาข้าวเข้าไปนั่งกินในห้อง แล้วก็ไม่เก็บออกมา เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมก็คิดเลยครับ ว่าไอ้ต้าคงไม่ได้บอกแม่ ว่าพาไอ้ปอไปอยู่ที่บ้านด้วย ผมก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็คงไม่น่าจะมีอะไร จนเวลาก็ผ่านไปอีก สองถึงสาม วัน ที่ผมขี่รถไปที่บ้านของไอ้ต้า ซึ่งแม่ของไอ้ต้าก็บอกว่า ไอ้ต้ายังอยู่ในห้อง วันนี้ยังไม่ออกมาเลย ผมก็เลยงงๆ แล้วก็เปิดห้องของมันเข้าไป แต่เมื่อเข้าไปนี่แหละครับ ผมก็พบว่า ผมกลับได้เห็นภาพที่น่าขนลุก เมื่อผมเห็นไอ้ปอยังนั่งอยู่ที่มุมห้อง ยังเอาผ้าห่มมานั่งคลุมตัว ส่วนไอ้ต้า ผมก็ไม่รู้จริงๆครับ ว่ามันเป็นอะไร แต่ที่ตัวของมันมีแต่เขม่า คล้ายๆกับขี้เถ้า หรือเอาถ่านที่ไหนก็ไม่รู้ เอามาทาที่ตัวเอง สิ่งที่ผมคิดในตอนนั้น ผมคิดขึ้นมาเลยครับ ว่าไอ้ปอถูกผีเข้าหรือเปล่า ตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุ ส่วนไอ้ต้าที่อยู่ด้วยกัน มันก็เลยอาจจะโดนอะไรบางอย่าง ก็เลยมีพฤติกรรมแบบนั้น แต่หลังจากที่ผมถามไอ้ต้า ไอ้ต้ามันก็บอกครับ ว่าไม่มีอะไรหรอก มันแค่เล่นกับไอ้ปอ มันกลัวไอ้ปอจะเครียด ไม่มีอะไรหรอก ยังไม่ต้องกังวลไป ผมก็คิดแล้วครับ ว่ามันแปลก มันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนทั้งสองคน แต่ก็ยังพยายามไม่สนใจ แล้วก็ไม่คิดอะไร จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่ผมไปนั่งเล่นกับกลุ่มเพื่อน อยู่ที่หน้าบ้านของเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น พวกเราก็ชวนไอ้ต้ากับไอ้ปอ แต่พวกมันก็ไม่มา แต่แล้วก็ปรากฏว่า ในช่วงกลางดึก ในขณะที่พวกเรานั่งกันอยู่ สี่ถึงห้า คน พวกเราก็กลับเห็นว่า ไอ้ต้ากับไอ้ปอ ได้ขับรถซ้อนท้ายกัน แล้วก็ผ่านหน้าบ้านที่พวกเรานั่งอยู่ไป ไอ้ต้า ไอ้ปอ ไอ้ต้าโว้ย พวกมึงจะไปไหนกันวะ หลังจากที่เห็นแบบนั้น ทุกคนก็ตะโกนเรียกกันหมดเลยครับ แต่ทว่ามันสองคนก็ไม่จอด เหมือนกับไม่ได้ยินเสียงของพวกเรา พวกเราก็เลยลงความเห็นกันว่า ถ้าแบบนั้นก็ต้องลองขับตาม เพราะก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันทั้งสองคนจะไปที่ไหน วันนั้นก็เลยขับตามกันเลยครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำวันนั้น พวกเราก็พบว่า ในขณะที่กำลังขับตามไป เส้นทางที่ไปก็คือบ้านของไอปอ ที่ไฟไหม้ไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อน โดยที่ทุกคนก็งงกันมาก แล้วก็ไม่รู้เลยว่า ไอ้ต้า มันจะพาไอปอไปที่นั่นทำไม จนกระทั่งเมื่อไปถึง ด้วยความที่ขับตามมาห่างๆ ไอปอกับไอต้าก็เลยลงไปก่อน และเมื่อพวกเราที่ขับตามมา จอดรถครบกันหมดทุกคน ก็เลยเดินตามกันเข้าไป และเมื่อเดินตามเข้าไปเท่านั้นแหละครับ สิ่งที่พวกเราทุกคนเห็นในตอนนั้น ก็ทำให้ทุกคนแทบไม่อยากเชื่อ ว่าจะเป็นสิ่งที่เห็นจริงๆ สิ่งที่เห็นในตอนนั้น พวกเราเห็นว่าไอ้ต้า เข้าไปนั่งอยู่ในบ้านของไอ้ปอ โดยที่ข้างหน้าของมัน ก็มีศพของผู้ชายอยู่คนหนึ่ง ที่ถูกไฟคลอก พร้อมกับกรงที่ใส่หนูนา และศพที่พวกเราเห็นตรงนั้นเองครับ มันก็ชัดเลยครับ ว่ามันคือศพของไอ้ปอ เพื่อนของพวกเรา พวกเราทุกคนช็อกมากเลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วไอ้ปอที่ซ้อนท้ายไอ้ต้ามา มันเป็นใคร แล้วหายไปไหน แล้วทำไมถึงมีศพของไอ้ปอ นอนอยู่ข้างหน้าของไอ้ต้า อยู่ในบ้านหลังนั้น และหลังจากที่ตั้งสติ พวกเราก็เลยช่วยกันดึงไอ้ต้าออกมา แล้วก็รีบพากลับบ้านในทันที หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นในตอนนั้น ด้วยความที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ พวกเราก็เลยไปบอกกับผู้ใหญ่ ว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ได้เกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านของไอ้ปอ แต่แล้วก็มีบางอย่างงงๆ เพราะไอ้ปอน่าจะยังไม่ตาย แล้วไอ้ต้าก็ยังพามาอยู่ด้วยกันอยู่เลย แต่ในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่พวกเราพูดจบ แม่ของไอ้ต้าก็สวนขึ้นมาเลย ว่าไม่มี ลูกของแม่ไม่เคยพาใครมา ลูกของแม่อยู่บ้านคนเดียว แม่ไม่เคยเห็นใครทั้งนั้น พวกเราพูดแบบนั้นกันได้ยังไง แล้วตอนนี้ไอ้ปออยู่ที่ไหน แล้วถ้าไฟไหม้บ้านของมัน ทำไมพวกเราถึงไม่แจ้งตำรวจ หลังจากนั้น ทางผู้ใหญ่ก็แจ้งตำรวจเลยครับ และเมื่อตำรวจไปถึง เขาก็พบว่าภายในบ้านหลังนั้น มันก็มีศพของไอ้ปออยู่จริงๆ โดยที่ไอ้ปอถูกไฟคลอกตาย แล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่เมื่อสองอาทิตย์ก่อน ตอนนั้นพวกเราช็อกมาก จนทำอะไรไม่ถูกจริงๆ แล้วสิ่งที่พวกเราเห็นว่าไอ้ปอวิ่งออกมาคืออะไร จนเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า พวกเราทุกคนจำได้ไหม ว่าตอนที่ไอ้ปอวิ่งออกมา พวกเราเห็นว่ามันไม่มีหัว แล้วก็เป็นไอ้ต้าที่เอาผ้าไปคลุม แล้วพวกเราทุกคนก็ช่วยกันเรียกชื่อให้มันกลับมา และจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น พวกเราเลยต้องยอมรับความจริง แล้วก็คิดกันว่า อันที่จริงแล้ว ไอ้ปอน่าจะตายไปตั้งแต่ตอนนั้น ตั้งแต่ตอนที่พวกเราได้ยินเสียงมันร้องโหยหวน ตอนที่ไฟไหม้ใหม่ๆ และสิ่งที่พวกเราเห็น นั่นก็คือวิญญาณที่วิ่งออกมาจากร่างของไอ้ปอ เพื่อจะไปที่ไหนสักแห่ง ส่วนสิ่งที่ทำให้มันยังอยู่ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้ต้าเอาผ้าไปคลุมหัว แล้วพวกเราทุกคนก็กลับเรียกชื่อให้มันกลับมา ไม่ยอมให้มันไป หลังจากเรื่องนั้น ในตอนเช้า แม่ก็พาไอ้ต้าไปรดน้ำมนต์ พวกเราก็เลยคุยกัน แล้วก็ถามกับมันว่า เกิดอะไรขึ้นกับมัน ตลอดเวลาที่อยู่กับไอ้ปอ แล้วไอ้ปออยู่ที่บ้านด้วยจริงๆหรือไม่ ซึ่งไอ้ต้าก็บอกนะครับ ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา มันแทบไม่รู้ตัวเลย ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง แต่ก็รู้ว่า ไอ้ปอได้อยู่ที่บ้านของมันด้วยจริงๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม ถึงต้องไปบ้านที่ไฟไหม้หลังนั้น แล้วก็ไปนั่งอยู่หน้าศพของไอ้ปอ รวมถึงวันที่ผ่านมา ที่ผมไปบ้านของมัน แล้วก็เห็นว่าตัวของมันมีแต่ขี้เถ้า นั่นก็เป็นเพราะว่า มันเพิ่งกลับมาจากบ้านหลังนั้นเช่นกัน ในท้ายที่สุด เรื่องทั้งหมดก็เป็นเรื่องเศร้า แล้วก็เป็นเรื่องแปลก ที่ผมเคยพบเจอเมื่อตอนเด็กๆที่ยังจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในตอนนั้น อีกใจหนึ่งผมก็แอบคิดดีใจ ที่ไอ้ปอมันตายจากไป เพราะชีวิตของไอ้ปอมันลำบาก แล้วก็ทรมาน ทั้งกายและใจมาตั้งแต่เด็กๆ